ฉันมีสามขั้นตอนในการจัดการกับงานที่คุณกำลังเบื่อหน่ายได้ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ คุณต้องเข้าไปพูดคุยกับเจ้านายของคุณ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการทำงานตรงไหน ให้ปรึกษาเจ้านายที่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ในที่ทำงานให้ดีขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สองเลยค่ะถ้างานประจำเริ่มทำให้เกิดอาการป่วยเรื้อรัง คุณภาพชีวิตย่ำแย่ ไม่มีความสุข นั่นเป็นสัญญาณบอกเหตุ ให้คุณต้องเปลี่ยนวิธีการคิดกับงานที่ทำ หรือเปลี่ยนวิธีการหารายได้ในช่องทางอื่นแล้วค่ะ และวิธีที่สามค่ะ จัดสรรเวลาในการทำงานและใช้ชีวิตส่วนตัวให้มันสมดุลค่ะไม่บั่นทอนความสัมพันธ์กับคนรอบตัว โดยมีวิธีจัดการกับความเครียดอยู่เสมอค่ะ เช่นออกกำลังกาย ทำสมาธิ หรือปรึกษานักบำบัดเพื่อดูแลสุขภาพองค์รวมของคุณค่ะ